ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ปาแมวเลยนะครับผม ก็ผมกับพามาเล่นเกมอันไฮโลไทยเนาะครับเนาะไปเดี๋ยวพาไปงัดทางงัดเลยละกันนะครับไปทำไม หัวแล้ว <laughs> โอเคนะครับก็พกทุนมาที่ 3,001 นะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะก็ผมก็ยังซ้ำอยู่ค่ายเดิมนะครับสำหรับค่าย168โกลเด้นขับนะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่มาใหม่นะครับไป วันนี้ก็จะเล่นแบบสเต็ปกินกุ้งนะครับผมนะก็เล่นแบบสเต็ป6จุดนะครับก็ใส่ไป6จุดเลือกเอาแต่โต๊ดนะครับเต็งไม่เล่นนะครับนะเล่นสเต็ปนี้เลยละกันเนาะ คุณเข้าขอ54ที่เทิร์ด6 6 5 2
2
บ่ถึกจักจุดเลยติ
5
ว้าย มาบางเรียกก็เล่นงานผมเลยนะครับน้องหมวย บาง300เอา 4 จุด 5 จุด 6 จุดเอา จงไว้อย่างลอยหนึ่งใส่แมน11ให้รู้เบิดเนี่ยไหม เผื่อที่สวยงามๆน้องหมวยเอ้ย สับลืมหึม54 54 2วะ เอี่ยว23อุ้ยยังดีนะครับได้อยู่นะครับเอี่ยว 23คืนทุนพี่น้องเอ้ยโดน2จุดกระติมเคียงแหละครับผม
2 3
ก็วันนี้ผมก็จะไม่เล่นหวานพี่น้องเอ้ยก็จะเล่นแบบสเต็ปกินกุ้งนะครับ โอเคสเต็ปกินกุ้งเหมือนเดิมครับผม6จุดนะครับถ้าโดนจุดหนึ่งก็ได้ทุนคืนทั้งหมดนะครับผมนะ แต่ถ้าผิดหมดก็โดน6มาแล้ว6 3เอี่ยวถูก3 เอี่ยวพี่น้อง
1 3
ถูกผูกเอี่ยวด้วยนะครับโดน2จุดก็กำไรเน้นๆ 5,400 สวยงาม ก็ดูๆก็ยังไปโซนต่ำอยู่นะครับผมนะไฮโล ต่ำ50สูง40นะครับอันนี้ก็เล่นสเต็ปแบบ เล่นสูงได้เลยนะครับผมนะ จากประสบการณ์แรงลมอุณหภูมิความชื้น4จุด เต็งต่ำไว้ด้วยสัก2จุดครับผมกันเปรกนะครับผมนะ ว่าแต่ไม่เบิ้ล3ลูกอะ5เอี่ยววะ5 5เอี่ยว11ไฮโล
1
โดนนี่ครับ
5 5
ใจหายวะ เอานี่แหละพี่น้อง ติ่ง2 3ไปด้วยแล้วกันนะครับผมนะ6 จุด แต่ใจผมก็อยากแบบหวานอยู่นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะไม่เล่นสไตล์นั้นนะครับ วันนี้เราจะเล่นสไตล์แบบกินกุ้งนะครับโอ้โห2ว่ะเฮ้ย2 3อยู่เอาเต็มเคียงพี่น้องติดคูณดอกนี้มันจะเหลือมีอะไร
สอง ห้า
3,300 ครับเบี้ยง 6,900 สวยงามนะครับผมเนี่ย <laughs> โอ้ยสะใจนะครับติดถ้าติดคูณมาแบบนี้ก็สะใจนะครับ สูตรเดิมครับผม เพิ่มเติมคือบังละ400นะครับ อ่ะ บังละ400พี่น้องเอ้ย เราเล่นแบบเล่นไปแบบจุดน้อยนะครับแต่ว่าเราเน้นบังหนักนะครับผมนะ6 3มาแล้ว6 2 3 6 2 3 2บัง 2,400 2 บังเป็นเดพี่น้องเปียง
สอง สาม หก
2,400 เรียนตอดเอาสี่ละพี่น้องเอ้ย เอาสเต็ปเดิมครับผมยามเก้านั่นละ อัดไปบังละ500บาทนี่ บังละ500บาทนี่ เอาพอได้หลายแล้วก็ใจไงยังสี่ตัว เอาเปิดมาน้องไหว เจอกูเทียมึงเจอคูณ10เทียถ้าเจอคูณ10เดี๋ยวรู้เรื่องนะครับ โอ้โหคูณโดดหนีหมดเลย5มาแล้ว5มาแล้ว เอาแกะ5 5เอี่ยวอีกแก
ห้า ห้า
อะไรวะ มึงเด้อมึงเด้อน้องหมวยมึงเด้อมึงเด้อ อัดไปครับผมเอาทุนคืนบังละ600นะครับเอา บังหนักพี่น้องเอ้ย บังหนักเมื่อกี้ก็ไปก็จะแตะหมื่นอยู่แล้วนะครับผมนะ ยังลงมาอีก น้องหมวยบ่ให้บอกว่า เอามาน้องหมวยคูณเข้านะครับขอ6 3 3มาแล้ว6 6 2 3โอเคได้ทุนคืนพี่น้องเอ้ยเกือบตาย
สอง สอง
3,600 ผม
สาม
ไฮโลก็ยังแบบไฮโลแม่งก็ยังแบบไม่หนีนะครับผมนะก็ยังไม่หนีต่ำเหมือนเดิม คือต่ำนี่ยาวๆเลยนะครับ ถ้าแบบสเต็ปนี้นะครับมันจะแพ้อย่างเดียวคือลูกเบิ้ลนะครับผมนะเบิ้ล3นี่จบเลยนะครับผมสเต็ปนี้แพ้อย่างนี้เลย เขาวิจัยออกมาแล้วเอ้าขอ5 3 5 3 พูด10โอ้เอี่ยวว่ะ เอี่ยว2 3ได้ทุนคืนไม่เป็นไรนะครับก็ยังเป็นต่ำอยู่นะครับผมนะ
หนึ่ง สอง สาม
แต่ว่าผมก็เล่นเทๆไว้ทางสูงอยู่นะครับ แม่ต่ำเต็มหนากระดานเลยครับพี่น้อง ผมก็ยังยืนยันของผมคำเดิมนะครับผมนะยังเถียงเหมือนเดิม <laughs> อ่ะยังเถียงเหมือนเดิมนะครับผมนะ บังละ600ยังเถียงน้องหมวยเหมือนเดิม มาเถอะ มาสเมียมาสเมียโอ้ยคุณไม่เข้าเลย4มาแล้ว2 3 4โอเคได้ทุนคืนอีกแล้วนะครับผมรอดตัวไปก็เพราะ2 3นะครับ2
สอง สาม สี่
3นี่มาดูอีหลีวะ มาเก็บสุตาเมีย2 3เมีย เบื้องลวด2 3มาเก็บทุกตาเนาะ2 3 4บัดนี้ขอสูงเด้อบัดนี้ ขอ4 5 6ก็ได้เหรอ ขอ4 5 6 คนก็บกล้าลินแล้วเด้บัดนี้ให้รู้แมนออกจะต่ำเนาะ4 5 6จอดเลยเด้4 5 6นี่จอดเลยเด้5 2ดอกอีกแก6 5สวยครับผมโอ้ยรอดตัวไปพี่น้องเอ้ย
ห้า ห้า หก
ถ้า5 5เอี่ยวนี่รู้เรื่องนะครับ ทุนละ 3,500 ตอนนี้ก็ถือว่าเราก็ได้กำไรพอค่ามาม่าอยู่นะครับผมนะ มันก็บ่ได้หลายดอก ไปเหมือนเดิม ไอ้ซาบาลืม <laughs> ไอ้ซาบาลืม <laughs> น้องไหมขอ4 5 6ดอกเดียวนี่จอดเลยอะบอกเลยขอสูงน่ะ4 5 6สวย4 5โอ้เอียววะ
หนึ่ง
อ้าวได้ทุนคืน
สาม
ก็ยังเหนียวอยู่นะครับสูตรนี้ก็ยังเหนียวอยู่นะครับผมนะ
ห้า
ยังเหนียวอยู่นะครับ อย่างดีนะที่ได้53กลับคืนมาถ้าไม่งั้นตายเที่ยๆนะครับผม ตายเนี่ยนะครับผมนะ น้องหมวยเอ้ยอย่ามาหาลินสวักลินเชิงกันหลาย ขอบ้างเดียวนะ4 5 6นะ3จุดจบเลยนะครับพี่น้อง คูณไม่เข้าอีก สี่เอียววะ6 4โอเค
หนึ่ง
นะครับผมก็ยังคืนทุนก็ยังเหนียวอยู่นะครับผมนะ
สี่ หก
ลุ้นนะพี่น้องเอ๋ย <coughs> มันต้องมาแล้ว โอ้สูงสุดแล้วนะครับ ว่าจะอัดไปบังละ700ยังหน่อยนะครับผมนะ ก็ยังเหนียวอยู่นะครับ ก็ยังเล่นสไตล์เดิมก็ยังเหนียวเหนียวอยู่ ขอแบบเน้นๆนะคูณ10เข้าเบี้ยงด้านละ65มา4มาแล้ว นี่ละลูกเพ่พี่น้องนี่ละลูกเพ่มันนะ
สี่
อีหลี มันจะกินข่อยได้อ่ะนี่ละลูกแพ่มันนะ หมาอีหลีผมว่าแล้วหมาอีหลี หมาอีหลีผมว่าแล้ว ผมว่าแล้วหมาอีหลี ขอ2 3เด้อไป5ว่ะ6 5ครับผมโอ้6 5ได้400ขาดทุนเนี่ยนี่ ขาดทุนพี่น้อง มันลุงบ่ทอกันเมีย เดี๋ยวจะบาท52ไม่พร้อมมา600ติง4แมงเลยเอ้ามาครับผม เริ่มมั่วแล้วล่ะตอนนี้เริ่มเสียเริ่มล้วนน่ะ6มาแล้วพี่น้อง6 4 6 4 6 4 5 6เต็มเคียงพี่น้อง4 5 6 เต็มเคียงครับผมฟื้นเสย
ห้า
8,500พี่น้องเอ้ยนะครับผม4 5 6ตามมาจนได้นะครับผมนะ ผมบอกแล้วมันต้องมานะครับผมพอพี่น้องเอ้ยทุน3,500พอได้คามากับพอนะครับผมนะ รอดสู่ไปครับผมเกือบเจ๊งครับผมคลิปนี้ก็ได้ เหลือจะเชื่อนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับสำหรับค่าย168โกลเด้นขับนะครับผมก็ปักหมุดไว้แล้วนะครับก็เป็นค่ายใหญ่มาใหม่นะครับปะพอได้กำไรพี่น้องเอ้ย642โอ้โหได้อีกแล้วเนี่ยปวดเอง
2 4 6
ไปครับผมหาเหรียญแนวใหม่กันเนาะบ๊ายบายครับมุย